เอาในขณะนี้เนาะมาเจอกัน EP 2ในขณะนี้เรากำลังย่างไป เพราะว่าเราจอดรถไว้พูน เพราะว่าทางเข้ามันอยากล่มอยากเปื้อนนิดนึงรถเก๋งเรามันเข้าบ่ได้อะนะ เพราะว่ามา เยี่ยมยามบ้านของอันนั้น น้อยอัตตปือ Channel เราก็ย่างเข้ามาตามพวกเพิ่นนี่แหล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าพวกเพิ่นเฮ็ดหยังกินแหน่พวกเพิ่นว่า มีเป็ดกับข้าวปุ้นว่าซั่นเดะ แต่บ่ฮู้ว่ายังสิมีหยังอีกบ่ เดี๋ยวเราสิลองย่างเข้าไปเบิ่งเนาะ อ้าว
สิแต่งกับคนใดดี
เป็นจังไดเนาะอันนี้เนาะ คือมานอนอยู่จังซี่ เอาเลยเอาเลย
เครื่องเล่เด้อเครื่องเล่เด้อต้นหนึ่ง 30ต้น
ไปโรงหมอ
เอานี่เต้กลางนา
หนึ่ง 30เครื่องเล่โอ้ตายต้นหนึ่ง 30วิวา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 
ไปโรงหมอไปโรงหมอ ไปโรงหมอไปโรงหมอบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
มันบ่มีซกเลยตุ้ย
ไปโรงหมอไปโรงหมอ
พ่อเฒ่ากับลูกเคยนี่แน่นอนเว้ย
ตาย ตายตายพ่อเฒ่ากับลูกเขยตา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 ย
เขาสิสู้ฟังจัง
ฮะใช่เขาว่าสุกอ่ะ มาครับไป
เดี๋ยว ต้องถาม
อ้าว บ่แม่น
ฮะ
เพิ่นว่าอันนั้นข้อยอยาก ไปหาตาส่งเพิ่นน่ะ พาเขาไปตำจอกับตาส่งเตเขา FC เพิ่น
แม่นว่าโอ้ยมี
ว่า
FC แหละ
ว่าไปติเพิ่นโอ้ข้อยบ่กล้าเพิ่นย้านมัน
แป้งเมืองเก่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
สับสนวุ่นวายเหลือ
เอา
ขึ้นมาบ้านเขาเมืองเอาอีกแล้วซอยแล้วครับ
บรรยากาศการกิน ปิ้งป้า
สุบเซล
เออสิคนร้ายที่พอนี่เว้ย
ยอมในตอนหัน ไอ้สร้างกินแต่ตอน ยีมันนี่กินแน่ขี่มันนี่มันแซ่บขี่มันนี่
ไปดิ กินปลากินปลาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บี้เขียวๆนะตักเอาเลยนะ
พักพัก ก็บ่ใส่ตัวลุ่มนี่
ขี้มันนี่บ่มีไผกินบัดเอาๆนะเยอะเลย
เราอ๋อ
เขาอ้อแบบนั้นวะ
คุยขนาดเอา หัวจนเกลี่ยง
มีไอ้เราคนตื่นวิญญาณนี่เนาะ
เอาบรรยากาศ ยามค่ำยามแลง
แน่จะลาดิ <laughs>
อ๋อในขณะนี้เรากำลังสิได้กลับเฮือนเนาะเพราะว่า หลังจากกินข้าวอยู่ที่เฮือน ของ น้อยอัตตปือ Channel แล้วเราก็ ขอขอบใจเพิ่นเนาะ ที่มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำมื้อนี้ อ้าว
เออสบายดี
เจ้าสบายดี
กลับบ้านเฮากลับบ้านมาเนี่ย
เมื่อเฮือนแล้ววันนี้